เนี่ยฉันเอาไม้เธอละ มี
ดู แต่น่าจะเป็นแฟชั่น
ไม่นะ
ใส่น้ำแข็งเลย ป้ายไปไหนวะ
หนึ่งเขี้ยวเลย
ป้ายนกแก้วค่ะลูกค้า
สวยนะเนี่ย
ถามกันมาเยอะมากว่าวันนี้จะรีวิวไหมรีวิวให้แล้วนะคะ
เอาเอา ไหวป่ะไหม
ตัวนี้เป็นหน้าเป็นแฟชั่นนะ
เดี๋ยวซื้อให้
ตัวนี้เป็น NFL นะคะเป็นเสื้อทีมนะจ๊ะ 2,900 โปรโมชั่นให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ถูกๆเลยพี่จ๋า 2,900 ซื้อที่ไหนได้ 45 กิโลจ้ะ
อืมนกใหม่มาก
พี่ดูตัวนี้ จึ้งใหม่จึ้งจึ้งเลย อุ้ย ดูความใหม่นะคะ
เออ
พี่ดู
เฮ้ยดูมาเลยอ้อนพี่โซ
สวยอะ
เอออ้าวมันไม่มีแฝดอ่ะ
เฮ้ยแต่มันเป็นแฟชั่นนะตัวนี้
ใช่ใช่แต่มันเป็นแฝดไง
ของแฟงานแฟชั่นนะตัวนี้ ย้ำก่อนมันงานจริงมันแพง เอ้ย
ใครอ่ะ เสียงหัวเราะเหรอ <laughs> ไม่ต้องหัวเราะหรอก
ใคร
ลูกค้าตกใจหมดละ
ใหม่มากสองตัวนี้ ใครรับรีวิวพิมพ์เลยได้คนเดียวจัดส่งฟรีเฉพาะลูกรีวิวนะ
จ้า นี่มาดูมาดู สีสดสด ลูกก็สวย
ลูกนี้สีสดผ้าสะอาดมากเลยอ่ะ
เออ
อ้าวอันนี้หนังนะ
เขาเปิด
อันนี้หนังนะคะ โอ้แดงจัดเลยนะคะ
อันนี้ก็สกรีนแบบสวยนะ ของฟอง
ลูกค้าดูความสกรีนนะคะดู สกรีนแน่นๆเลยค่ะ US นะคะผ้าสวย
DC DC
โอ้พี่สีเหลืองถูกใจมาก สีเหลืองค่ะ
อืมผ่องมากเลยอ่ะพออยู่กับสีเหลืองอ่ะ
เออสีเหลืองผ่องจริงนะ รัดเซล
เดี๋ยวต้อง background เป็นสีเหลืองพี่เจ
พี่ เหลืองสวย
สาธุเก้าเก้า ถ้า background เป็นสีเหลือง ให้ใครไปบวช
ช่วยเดี๋ยวช่วย DC นะ เดี๋ยวนี้ก่อนนะ DC รับลูกรีวิวค่ะโอ
ขอบคุณค่ะ
้ยขอบคุณค่ะไวมากแม่จ๋าดูไป
ทำไมจริงนะลูกนี้นะ
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเลย ใครสนใจสั่งได้เลยราคาโปรอยู่นะคะ อุ้ยนี่ วัยรุ่นเมกานะ
หล่อ
ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะคะสวยๆเลย เดี๋ยวไม่ทัน
อ้าวพี่เจน
<laughs> ดีค่ะเพราะว่าลูกรีวิวตอนนี้ไม่มีหลุดเลยที่โกดังไม่หลุดเลยสักลูกเดียวนะคะ
หล่อ
อุ้ยตัวนี้สวยจังเลย ตัวนี้ผู้ชายใส่หล่อนะคะ น้องผู้ชายใส่หล่อๆเลย นี่ ลูกค้าเอาไปซักเอาไปรีดมันจะสวยนะแนะนำเลยให้เอาไปซักรีดของจะได้สวย ขึ้นอีก 300% นะ
สีดี
ซื้อเยอะๆทักมานะ
สะอาดจริง
สต็อกมีเยอะนะคะสต็อกมีหลักพันลูกซื้อได้ยาวๆซื้อได้ทั้งปี ขายทั้งปีค่ะ
ไม่จำเป็นต้องใส่หน้าหนาวนะจริงๆใส่กันแดดพี่เพราะว่ามันไม่ได้แบบ เป็นผ้าหนาอะไรขนาดนั้นอะ ใส่ห้องแอร์
ใช่ใส่ได้ทั้งปีเลย
ใส่เดินทางอะเวลาแบบเพื่อรถเแบบไปไหนที่แบบ อืมหล่อ ชอบสีนี้ว่ะสีนี้ได้ป่าวะ
สีนี้คล้ายๆกับอันนั้นแหละ
สกรีนสวย อ๋อโอเค
ที่มีนะได้อยู่
เฮ้ยอันนี้สกรีนหล่อ
เนี่ยลูกค้าดูดิ มีทั้งซิปทั้งสวมปนกันนะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่รวม
สวยสีเนี้ย
อันนี้วอลคอม
ชอบ โอ้ยสีเขียวสวยมากเลยค่ะพี่ดูดิ สวยจริง
สีเขียวตัวนี้สวยจัด ลูกค้าไปคัดเอาสวยมากสีสดใสถูกใจมาก
อุ้ย
แล้วแบบ
พี่คน พี่ที่ได้ใช่ไหม
ลูกค้ามาไวด้วยนะ
อืม
รับเร็วมากเลย
วันนี้ดูสีดำดิดำก็คือ สวยอะพี่จริง
ใครสนใจนะคะทักมาสั่งได้เลย
ๆอืม สกรีนเก๋ดีอะ สกรีนเก๋ดีเนาะแบบสกรีนแบบเวลาใส่
สีดำ มันดำสนิทนะนี่ ป้ายอะไร
ป้ายนี้พี่ป้ายนก
นกแก้วนะคะ 2,900 45 กิโลจ้ะ
เฮ้ยวันนี้หมดอ๋อวันนี้หมดแล้ววันนี้หมดโปรแล้วนะ วันนี้หมดโปรแล้วนะ
จะโปรให้ต่อป่ะไม่รู้นะ
อ่ะถามไป
นางจะโปรให้ต่อป่ะ
ถามเลย
<coughs> เดี๋ยวรอวันที่1เอ้ยวันที่2ก่อนโอ้โหสีเจ็บมากเลยพี่ตัวนี้ สีเจ็บจี๊ดเลย
ว้าว เฮ้ยชอบสีนี้ ติดแขนสั้นมาหนึ่งนะพี่นะ สวย
ลูกค้าจะแจ้งนิดนึงบางกระสอบก็สีเยอะบางกระสอบก็เป็นโทนแบบสีคุมโทนนะคะ ลูกค้าถ้าแบบชอบสีเยอะๆสดๆ ก็แจ้งได้เธอสมบัติ แต่ถ้าชอบสีแบบโทนมืดๆดำๆคุมโทนก็บอกได้นะเผื่อจะดูรอบๆกระสอบให้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ ซิปหน้านะคะ
นี่เนี่ยสกรีนสวย
นี่ค่ะ มีซิปมีสวมนะคะลูกหนึ่ง มีสีพื้นก็มีนะ
H&M ปะ แต่สีสวยมากเลยอะ
โอ้แก๊ปค่ะ
ดูดิสีแบบน่ารักอะพี่
สีม่วงพาสเทล
เออ ว้าวในมือเลยสวยว่ะ
นี่สวยว่ะเธอ
ดูสีดำดิเออ
สวยแฟนเดี๋ยวไปทำคลิปหน่อย แก๊ปจ้าแก๊ป
ใช่ ถอยหลังสักพักมันจะปวดหรอปะ
งับ
เออแล้วมันก็มานอน
พี่แพทขอดูอะไรนะเขาให้ดูแล้ว
ลูกค้า วิลสันวินเทจค่ะ
วีสวยมาก
วิลสันวินเทจ ดูสีดิ
ใครได้อะพี่คนไหน
45 กิโลอันเนี้ยคือเกรด B นะลูกค้า
อืมสวยมาก
อันเนี้ยคือที่ร้านขายเป็นเกรด B นะ 2,900 ถ้าเป็นเกรด A มี 3,500 กับ 3,900 ลองสั่งไปดูได้นะคะ
นี่สกรีนพี่ หล่อ
เลือกเลยจะเอาเกรด A หรือเกรด B
เฮ้ยมุก เตือนแล้ว
2,900 45 กิโลจ้า
เอาไหม
โคคาโคล่า อุ้ยอันนี้เป็นของอะไรอ่ะ หัวกะโหลก กระสอบกี่บาทป้ายนั้น ป้ายไหนลูกค้า
ป้ายนี้หรือป้ายไหน
ป้ายไหน
ป้ายนี้ป้ายนกแก้วจ้า
ถ้าป้ายเนี้ยนกแก้ว 2,900 นะ
ชอบสกรีนแบบเนี้ย
ดูดิ ป้ายนี้ 2,900 ป้ายนกแก้วจ้า
เดี๋ยวมันเข้าใจผิดนะว่าหนูทำอะไรเนี่ยหนูทำอะไร
สีดำสวย
อย่า เธอไม่ใช่แม่พุทธ
ใครสนใจสั่งได้มีโปรอยู่
เธอมันเป็น แม่พุทธา
Under ค่ะ
อ่อนโยนกับลูกด้วยนะ
จับเบาเนาะ
เออถ้าเป็นคนอื่นนะถ้าเป็นตัวอื่นนะ เอ้ย เป๊กพี่เจแบบป้าบเลยไม่เว้ยใส่หัว ไปวางไปทับมันนะพี่เม่
เปิดอยู่ 2,900 ลูกค้า พี่เพิ่งมาเท่าไหร่ 2,900 หนูใส่แคปชั่นไม่ได้
อ่ะให้ลูกค้าดูอีกที
ราคา 2,900 บาทแคปป้ายเลย ซื้อ 2 ลูก 3 ลูก 4 ลูก 5 ลูกลด มีโปรลดเพิ่มนะคะ ทักมาได้
ว้า สีเจ็บมาก
อู้แชมเปี้ยนค่ะ ลูกค้า นี่โลโก้แชมเปี้ยนอยู่ตรงนี้ แชมเปี้ยนค่ะ เป็น two-tone เป็นไล่สีนะ
ออมเบ
ombre อันนี้ ออมหมู
ออมเล็ต ออมเล็ต
ออมหมู
เออหยอกเหรอ
แหละ
<laughs>
2,900จ้าลูกค้าอู้
อุ้ยอันนี้สวย เจนนะวายปั่น
2,900 บาทจ้าลูกค้าจ๋า พี่ฮูดอ่ะเขาขายกัน 3,000 บวกทั้งนั้นแหละ หนูขายแค่2,900เองดูดิ
อ่ะโชว์ไป
อู้
น่ารักมากเลย สดใสจริงอ่ะ
มัดย้อมมัดใจ
สดใสมาก
Eagle Eagle American Eagle จ้ะ
อะไร
อุ้ยสวยนะ
แต่มันมีละไอ้นี่ที่แขนอะ
พี่สีดำอ่ะ <coughs>
โอ้ยมุกเห็นสองตัวมันก็เลยเอา
เอาเธอทำไมเธอใช้สีเหลืองฉันออกมา
ไม่มันมีแล้วไง เหลืองทั้งราวก็
เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์
นู่นอ่ะ
มีทั้งซิปทั้งสวมนะจ๊ะ อย่าลืมว่ามีรวมนะ เฮ้ย ใครอะ
หน้าเหมือนปะล่ะอ่ะพี่หน้าเหมือนปะ
สีส้มแบบส้มปื๊ดเลย
โก โกโก้ว
เฮ้ย ขอซื้อตัวนี้ได้ปะ
วิ ทรงแจ็คเก็ต
โอ้ยชอบตัวนี้อ่ะ
ทรงแบบเบสบอลแจ็คเก็ตอะเนาะ เฮ้ยใส่แล้วดูดีเลยอ่ะลองถอดดูดิดูดีกว่าเสื้อ
โอ้ยลูกค้าชอบตัวนี้จังเลย สวยจังเลย
พี่ขายให้ได้นะ2,900ตกใจเลยเนี่ยน้องมาจาก น้องน้องขั้นไหนแล้วอะ
เขาอย่าถือสานะก็จะเป็นตัวนี้แหละ อุ้ยใส่ให้ดูเลยพี่ดูดิ
อุ้ยเจ้าของ
เอา
โทษ
แพทมาทำไมอะ
ไอ้มุก
ลูกค้าตัวนี้สวยอะ
อุ้ยตัวนี้ใหม่จริงใหม่ อุ้ย
ประมาณ100ตัวบวกลบมันอยู่ที่ 45กิโล
เลยหันไปหยิบมามา
ลูกค้ามัน 45 โล
ขอความช่วยเหลือไม่ได้เลย ขอโทษนะขอโทษ
เจนก็จะมีฝากไหม
45กิโลจ้า100ตัวประมาณ100ตัวบวกลบนิดนึง
อ๋อจะถูกเลขนี้
ไม่รู้
อ่ะมุกก็ไปโชว์เออเดี๋ยวใส่ให้สองตัวเนี่ยสวย
เอ็กโคครับผม
47 47อ่ะ47
ใช้นี่ร้อนเลยอะ
เอาไป 300ค่ะตัวนี้โอ้ยราคากันเองด้วยเป็นไงลูกค้า
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
มีตังซื้อเลยเนี่ยช่วงเนี้ย เอ้ยแพ้ น้องโอ้โหขาย 300ก็ฉันจะให้มีสีเขียวอีกฉันชอบสีเขียว
สีเขียวมีแล้ว อ๋อถึงว่า สายเขียว
โอ้ยลูกค้าสีแบบ เจ็บจี๊ดมากนะ
มีสีชมพูพาสเทลพาใจมากอุ้ย
เอามา ใส่ไม่ทัน
เออ อ้วน
โอ้ sorry
เดียว
ลูกค้ามันจะมีทั้ง
แต่จะให้หมดเลย
อืม
สีพื้นแล้วก็
แต่
สกรีนนะคะไปคัดแยกเอาตัวนี้ของ
กินหมูกระทะไม่ยอมไป
Forever
นี่ตัว
นี่ใครอ่ะ
หล่อนะ สกรีนนะ
ก็หลับเลยธรรมดา กระทะกินหมูกระทะไม่ยอมไป
ให้เขาตรวจก่อน
อันนี้ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเลซีเคตัวไหน เป็นโชคไปแล้วเหรอ
เจ็ด อะไรวะเจ็ดอิทคิงอะไรไม่รู้ ดูเอาแล้วกันลูกค้ามันจับ เฮ้ยอย่างนี้ก็แพงอยู่นะยี่ห้อนี้
นี่ มา น้องอวยหลบลูก
เฮ้ย มาเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคน เลื่อนราวมา เลื่อนราว
ไป
หรือว่าเป็นเลื่อน
นี่ผักไอ้มุกจะผักไอ้มุก
พี่เจนพี่เจนล้อลายอะหมูเขาบอกอย่าผลักไอ้มุกอย่าผลักไอ้มุก
อ๋อมาด้วย
เล่นลาวเล่นลาว
คือลาว <coughs> อีสาน เดี๋ยวมาดูกันนะคะงานก็จะออกประมาณนี้มาอีกแล้วมันจะ
จ้ากำลังยกให้จ้า น้อง ป้ายนี้นะพี่ ป้ายนี้นะอ่ะเรามาดูกันเลย
ไปเธอ
หนึ
เข้ามาสิไปยืนเลยไกลตรงนั้น
่ง สอง
นี่ตรงนี้ตรงนี้เธอ
นี่ค่ะ อ่ะพี่เจน อ๋อมาสรุปคือ สอง สูงไปป่าวะ อุ้ยตัวนี้สวยมากพี่ แชมเปี้ยนอัมเบล
เอาหมู
โคคาโคล่าพี่ โอ้โห CK บิ๊ก ไอมุก โค พี่ สีชมพูสดใส สีพื้นสวยนะ สีพื้นพื้น เดอะน็อตนะพี่ อันนี้เดอะน็อต
เรียกเขาสารเรียง
เรียงไหนวะหันไปคนละทางเลย
ไม่ตัวที่เขาเรียงก็พี่เมฆเขามายืนเรียงตลอด
มัดย้อม
สับตรงนี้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  ผมไม่เอาสักตัวเลยเลย
เนี่ยมัน
อันนี้ใหม่มาก
เฮ้ย คู่เหรอ
โอ้ สีมุกชอบสีนี้
เนี่ยดูดิอ่ะดูดิ เห็นไหม จะไม่ให้
ให้เขาให้เกรดอิสระ
ตัวนี้สวย
เขาหันไปทางเดียวกันก่อน มือเมฆปนเมฆ
ไอ้พวกมันมาทำอะไรตรงนี้อะ
ใครสนใจสั่งนะคะ สั่งได้เลย 2,900 ราคาดีมากนะคะ
นี่หรอ สีแบบ สดมาก
ผ้าล่มป้ายกระทิงมีจ้า ลูกค้า ผ้าล่มป้ายกระทิงมีนะ สั่งได้เลย ยังโปร 2,500 อยู่นะ ผ้าล่มกระทิงนะคะ
ไม่รู้ค่ะ อ่ะ
ไปข้างหลัง
แคปไปพี่ อ๋อ ข้างหลัง ข้างหลังเขาอยากโชว์ข้างหลังอ่ะพี่อ่ะ
โอ้
โอเค
เขาจะให้เธอนี่ไง พรุ่งนี้เขาบอกว่าถ้าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งเขาจะชวนเธอไปกินหมูกระทะไง
เอาใบงูปะ ใช่ ไม่ยอมตบปากรับคำเขาอะ
เอาไว้มือไว้มือ
ไปแขวนเขาเลย
เอาให้แพท ถือแคปหน่อย เอาไอ้นี่ก็ได้ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวให้แคปนะ
เสื้อคู่เหรอ
ไอ้มุก
อันนี้น่ารักนะอันนี้น่าจะเป็นแค่แฟชั่นนะลูกค้า
แต่ก็น่ารักอะพี่ใหม่
อ่ะเข้ามาข้างในก่อน อ่ะใครจะรับ
เธอจับให้หน่อยดิ
รับครับรับอันไหนอะลูกค้า
มีรับนะ
มีคนรับแล้ว
อันนี้มีคนรับแล้วนะ2,900นะ100ตัวบวกลบกระสอบละ2,900 45 โลนะคะเปิดผ้าร่มกระทิงด้วยไหมอ๋อเปิดผ้าร่มยังไม่ได้เปิดเลยค่ะตอนนี้ผ้าร่ม อันนี้มีคนรับแล้วนะลูกค้า แคปเลย